แล้วเนี่ยสบู่ที่เอาไปใช้อะทำตกอีกแล้วใช่ไหมบอกแล้วไงว่าถ้าเอาตกมาก็เอามาให้เอยเดี๋ยวเอยจะเอาไปซักเองน่าเบื่อว่ะเนี่ยคิดว่าของพวกนี้มันเป็นแบบ10-20 บาทมันเป็นร้อยนะตังมีไหมเนี่ย แล้วดูเงินในบัญชีดิ ยิ่งไม่มีอยู่จะซื้ออะไรเยอะแยะมากมายไปหมด ถ้าไปสายอย่างนี้จะทำไงอะ แล้วผ้าที่ตากไว้เก็บมาหรือยัง ลิฟต์แม่งก็ช้าชิบเป่งเลยแคบแม่งก็แคบร้อนแม่งก็ร้อน แม่งไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย เหนื่อยนักหนาวะ
กดลิฟต์ให้หน่อยดิค่ะ
ชั้นไหนครับ
ชั้นหนึ่งอะค่ะ
ตาบอดไงวะแม่งชั้นหนึ่งอยู่
ยืนอยู่กับที่นะครับข้างหลัง
คิดการอะไรวะ
อุ๊ยเสื้อลายสก๊อตสีม่วง พี่คะหนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะเร็ว ชีค่ะเร็วชีสจะไปไหนล่ะคะ ต้องอัพรูปใหม่แล้ว เฮ้ย อุ๊ยคุณป้าตะกร้าสีเขียวหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะนะคะสักรูปกับหนูหน่อยนะคะเร็วชีสชีสชีสค่ะชีสชีส
ตะกร้าผ้าไม่เคยเห็นไงวะ
โอเคค่ะ สวยจังเลยค่ะคุณป้า ต่อค่ะ อุ๊ยทุกคนเลยค่ะ together ค่ะ พร้อมกันเร็วค่ะ มาแล้วเดี๋ยวหนูถือกล้องนะคะเร็วค่ะ มองกล้องค่ะ 1 2 3ชีส1 2 3ชีส ชีส โอเคค่ะ หนูต้องไปโพสต์ลงให้เพื่อนๆดูค่ะ
เฮ้ยน่ารำคาญอ่ะ
อ๋อเออลูกป้าไปสมัครให้ด้วยนั่นน่ะ
เหรอคะคุณป้ามีด้วยเหรอคะ
เออ
ตายแล้วคุณป้านี่ก็ไฮโซไฮเทคนะคะเนี่ย
อ๋อมันต้องทันสมัยหน่อยนะเดี๋ยวเนี้ย
ค่ะงี้คุณป้าก็ต้องมี iPhone แบบหนูใช่ไหมคะ
ไอโฟนคืออะไรอ่ะ
ก็ที่หนูถือเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งถอยมาใหม่เลยนะคะ
อืม
แล้วนะครับเรากันหน่อยฮะ
โอ๊ย
แล้วนะฮะ
อะไรหนาเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อะไรอ่ะ
สงสัยลิฟต์มันจะค้างอีกแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ค้างแบบนี้ได้ไงอ่ะนัดเขาไว้แล้วอ่ะเปิดเปิดไงอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วลูกเอ้ย
โอ๊ยใครอยู่ข้างนอกบ้างเนี่ย
ตายแล้วนี่เราติดลิฟต์กันเหรอเนี่ย อัปเดตค่ะเร็วค่ะเรามาค่ะอัปเดตถ่ายรูปเฟซบุ๊กกันแล้วถ่ายรูปแล้ว
โอ้ย
หยุดถ่ายสักทีได้
นี่ค่ะ
เวลาอย่างนี้จะมาถ่ายรูป
ปะ เลิกสักทีได้ไหม
อัปเดตฉันไปถ่ายบนหัวเธอหรือไง
น่ารำคาญ มันไม่ได้ถ่ายมันหัวจะระเบิดแล้วเนี่ยถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ใจเย็นเย็น
ก็จะถ่ายอะทำ
เย็น
แต่มาน่ารำคาญนี่ป้าถ่ายได้ไหมแก่ขนาดนี้จะเป็น
ทำไมฉันจะถ่ายอะ
โอ้ยนี่โอ้ยขาดใจนั่นเนี่ย
ทำไมต้องมายุ่ง
จะอยู่
ออกแล้วโอ้ย ออกแล้วโอ้ย
ตายแล้ว
ออกแล้ว อะไรเนี่ย ออกแล้ว
ตายแล้ว
อะไรเนี่ย
หลุดสักทีเว้ย